ขอบคุณครับ ขอแนะนำตัวหน่อยนะครับ ผม โออนุชิตสัมพันธ์พงศ์ครับ ก็ อ่าขอขอลด follow นิดนึงครับนิดนึงขอดูหน้าหน่อย โอ้ ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณมากครับที่มานะครับ ก็ ก็ดีใจมากครับ แต่ว่าโอเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ เดี๋ยวให้พี่ต้นหรือคุณหญิงใหญ่ขึ้นมา ช่วยโอพูดดีกว่าครับ ขอเชิญคุณต้นครับ หรือพี่หญิงใหญ่ครับ สวัสดีครับ นี่เสียงอะไรครับ
ลำโพง น้องคะ ตกลงลำโพงนี่จะฆ่าพี่ใช่ไหม ไม่ทำอะไรเลย มอนิเตอร์
โอเค
เอาล่ะ
ครับ
ก็หลายๆคนคงรู้สึกว่า เอ๊ะยายนี่ใครเนาะโคตรดุเลยในบอร์ด ไอ้นู่นก็ไม่ให้ ไอ้นี่ก็ไม่ให้ ไอ้นั่นก็ไม่ได้
อืม
โหคนเข้าใจมือถือไมค์ไฟสองหน้า
ครับ
เอางี้แล้วกันตอนนี้เรายังไม่มีเทคนิคมาก เราเปิดไฟเคลียร์แบบนี้ดีไหมเราเราดับ
อืม ดีครับ
follow เถอะ หน้ามืดทั้งสองฝ่ายนะคะ
ขอบคุณครับดีครับ รบกวนหน่อยครับ
นะคะ อ่ะก็ดับ follow เปิดไฟเคลียร์ฮอลเลยนะคะ จะได้เห็นหน้าทั่วถึงกัน เออ
เออ
เออ เห็นหน้าขึ้นเนาะ
เออ อันนี้ อันนี้ลดอันนี้ด้วยได้ไหมอันนี้
ไฟไฟพาไม่ต้องก็ได้จ้ะ หน้ามืดนิดนึง
โอ
เออ
้
เออ
เออ
ดำเลยอะ
<laughs> ดำอยู่แล้ว ครับ
โอเคก่อนอื่นที่ต้องขอโทษด้วยสักครู่นี้ที่ให้น้องๆทุกคนรอนานนะคะเพราะว่าไอ้ที่ไฟที่เห็นเนี่ยค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ช็อตนะฮะ ฉายกันไม่ได้เลยทีเดียว พี่ก็กลัวว่าน้องจะหมอง
ครับ
พี่ก็เลยซ่อมไฟก่อน
โอ้ต้องใช้ไฟเยอะนิดนึงครับ
ใช่ แล้วก็ซ่อมไฟกันเยอะนะคะ
ครับ
มีใครรู้สึกยากลำบากในการจองมามีตครั้งนี้มากไหมคะ มีไหมมีไหมมีชูมือ
โอ้
มากเลย คือต้องคือทุกอย่างเนื่องจากคนมันเยอะ เราก็เลยมีกติกากันนิดนึงนะคะ ที่แต่กี้คงเห็นวิ่งไปวิ่งมาหน้าดูเยี่ยมเยี่ยมมีมอม้าด้วยนะเออ
เออ มีมอม้าครับ
มีมอม้านะคะ
วันนี้เราจะมีอะไรกันบ้างครับวันนี้ครับ
วันนี้ก็จะมีหลายคนตอนขามาลงทะเบียนมีฝากคำถามไว้ให้แล้ว
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
เอ่อมีคำถามที่อยากถามคุณ เราจะเปิดโอกาสให้ได้ทุกคนได้ถาม เดี๋ยวจับของใครขึ้นมาได้ก็เจ้าของคำถามลุกขึ้นถามเลยนะจ๊ะ
เออ
อย่าได้แคร์สื่อ นะ
อืม ดีครับ
ว่าแล้ว ว่าแล้วเจ้าหน้าที่เชิญคำถาม
ฝากคำถามถึงพี่โอจ้า เครื่องหมายตกใจสองอัน
เราหยิบขึ้นมา มันเริ่มสามคำถาม ก่อนเลยในช่วงแรก คำถามตอบตอบไหมคำถามนี้
โอเค ผ่าน จากจากเบอร์ห้าครับ เบอร์ห้านะครับ แถวไหน
เบอร์ห้า
เบอร์ห้าเดี๋ยวจะบอกแถวอีกที
แต่จะบอกนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้เราจะยึดตาม badge นะคะ เพราะมีเห็นมีน้องๆหลายคนเปลี่ยนที่นั่งกันไปมา แต่ทุกสิ่งจะยึดตาม
อืม
badge ที่ทุกคนห้อยคออยู่
แบต
ว่าใครอยู่ที่ไหน
แบตคือบัตรนั่นเอง
แบชแบช บัตรห้อยคออ่ะ
เอ่ออันนี้ อันนี้หนึ่งหรือว่าอันนี้หนึ่งครับ อันนี้หนึ่งห้าแถว H ครับ
H H ห้า
ยืนเลยครับ
เอช ห้า
ชื่อน้องเป้ อ้าวมีการเอาป้าย จะยืนขึ้นดีๆหรือให้พี่ลงไปหา ไม่ดีกว่า
อ่ะถามเลยจ้ะอยากถามว่า
จำคำถามได้ไหมครับ โอเคครับ
ถามว่า
ถามว่าอยากรู้ว่าพี่โอพูดคำว่าหิวไปกี่คำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ คำนี้คือคำที่โอพยายามอ่านมานานมากในในพันทิปซึ่งสระแอออ่างรอเรือไม่ตียอยักษ์ยอยักษ์คือ
เดี๋ยวนะ
จริงๆมันอ่านว่าไอเหี่ยว หรือมันอ่านว่า มันคือเสียงไหนนะครับ อ๋อไอ คือคือคำคนที่คิดคำนี้เนี่ยน่าจะเป็นคุณหนูน้อยหรือเปล่า ซึ่งอ่านมันใช่ครับซึ่งเวลาอ่านเนี่ยมันได้อารมณ์มากนะครับแต่ว่าพยายามอ่านออกเสียงมัน
บนยอดเขาอันหนาวเพชรใช่ไหม เวลามัน มัน
มันอ่านยากมาก
สเตรสเสียงยากนิดนึง
ครับอยากรู้ว่าพี่โอพูดคำว่าหิวไปกี่คำไอ้
พูดพูดตอนไหนอ่ะอันนี้พูดตอนไหน
พูด พูดในละครเรื่องพรุ่งนี้ก็รักเธอครับตอนที่ ยังไม่ได้ตอบอะไรเลย ตอนที่ก้องบดินทร์เขาทำกับข้าว
เอ้ย เออเออโอเคโอเค อย่าดมอย่าดม
<laughs> แล้วก็ เขาก็เดินเข้าไปแบบอ้อนตามภาษาแบบไม่ได้เจอกันมานานคือ
เออ
คือตัวก้องบดินทร์ก็ไปค้างโรงพยาบาลนานนะครับ
อ๋อ
พีรวิทย์เขาจะไปค้างโรงพยาบาลมั่งก็
อย่าอธิบายมากเดี๋ยวเขารู้ว่าฉันไม่เคยดู
อันนี้ตอบไม่ได้ครับ เพราะไม่รู้ว่าพูดคำว่าหิวไปกี่คำแต่ก็น่าจะหิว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 อะไรประมาณ
ไอ้
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องเป้มากครับ
อ่ะเอาเอามาค่ะอย่าไปใส่ในช่องเดิม
อะไรนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเขามีคำตอบเอานับมาแล้ว
อ๋อ จริงเหรอ
สิบห้า
จริงเหรอครับ โห
เล่นเองจำไม่ได้เลยเล่นแบบนี้
โห เฮ้ยมันเยอะมากครับเฮ้ย
เออนั่นดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้แถวอะไรครับ
แถวอันนี้แถวเจ
เจ หก ต้องระวังคำถามละ
ใช่ใช่ งัดขึ้นมา
อ้าวต่อไปนะครับ เบอร์แปดครับผมชอบเลขแปด อืมเลขแปด ตัว เอ้าเพิ่งเห็นเอาคำถามก่อนในจากที่พี่พูดว่าหิวพี่โอพูดคำว่าหิวกี่คำ
ฮะ
แล้วไอ้เหมือนกันด้วย
โอเค
อะไรครับทำไมอยากใช่ครับคนนั้นเอ่อคุณนิ่มใช่ครับ บี แปด
ถือว่าสับ
ถามไม่นับทำไม
เก็บกลับ
คำว่าหิวมันอยากรู้กัน ทำไมครับ
ไม่ก็คุณแบบคุณทำหิวน่าเอ็นดูไปว่าตอนนั้น